สวัสดีครับพี่น้อง นี่มากู้เขาครับมื้อนี้ ท่อนเขาท่อนน้ำออกจากงัวจากควายก่อน กู้เขาได้พี่น้องเด้อ เก็บภาพบรรยากาศเก่าๆ อีสานบ้านเฮาตั้งแต่ก่อนพี่น้อง กู้เขากู้น้ำยามเช้าครับผม เกี่ยวไปได้สองสามงานแล้วล่ะพี่น้อง เฮ็ดไปเฮ็ดเล่นไปครับผม ตามแล้ว เอาว่าเจียวรถตีเอาดอกพี่น้องบ่บ่ได้ตีดอกครับผม เดี๋ยวบ่ไหวดอกเฒ่าแล้ว <laughs> เด้อ กู้เฟียงกู้เฟียงมื้อนี้ บ่ได้ใส่ตอก เอาแบบเก่าโบราณเฮาเลย ผู้ใดยังกู้เฟียงอยู่แน่นอกู้คือลุงพรบ่เนาะ สบายดีพี่น้องสำบายดีสำบายดีสุขุสุคน อยู่ดีสำบายสุขุสุคนเด้อ <laughs> ยามนี้ยามเกี่ยวข้าวยามเวียกยามงานพี่น้องยากเนี่ยจักหน้อย บ่ได้ลงคลิปลงหยังก็บ่ได้ว่ากันเด้อ คิดฮอดพี่น้องสุขุสุคนล่ะครับ คิดฮอดพี่น้องที่อยู่เมืองนอกเมืองนา คิดฮอดในเมืองไทยก็คิดฮอดกันทุกคนนั่นล่ะครับผม เอฟ ซี ของลุงพรก็อย่าเฝ้าน้อยใจเด้อ จังใดก็ติดตามกันคือเก่าพี่น้อง อวยพรให้อยู่ดีมีแฮงคือเก่านั่นละ ลุงพรก็อยู่ไร่อยู่นา เบิ่งงัวเบิ่งควายเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำอยู่นี่แหละพี่น้อง เกี่ยวข้าวแล้วก็สิเข้าสวน สวนก็กำลังปลูก หมักฮุ่งหมักม่วง แต่ว่าสิไปซื้อ พันธุ์ไม้มาปลูกอีกอยู่ดอกพี่น้อง เดี๋ยวรอให้ว่างจักหน่อยก่อนครับผมเดี๋ยวสิ ถ่ายคลิปถ่ายหยังให้เบิ่ง มามาคู่เขาพี่น้องมา เด็กน้อยเกิดใหม่ใหญ่รุ่นก็อาจสิบ่ฮู้จัก มันกู้เฟียงมันกู้จังได๋มันสิว่า <laughs> เบิ่งคลิปของลุงพรแล้วก็สิ กู้เป็นดอก อ่า ใส่แงบไว้กับพ่ท่านได้พยายามอยู่พี่น้อง หมู่บ้านนี่สงสัย เจ้าของแงบมายามก่อนที่ไรบุ <laughs> แผนมาลอยเลยพี่น้องเอ้ย แล้วสุมือก็ได้อยู่ ที่นี่ก็ เฝ้าอีกก็แสดงว่าเจ้าของเขามา <laughs> เจ้าของเขาเจ้ามายามก่อน นี่แหละครับบรรยากาศยามมื้อเช้าครับผม เอางัวออกคอก หากู้ข้าวกู้น้ำพี่น้อง นี่เกี่ยวเกี่ยวไปหมู่บ้านนี่ยังบ่ทันพ่อกู้ บ่ทันพ่อมัดพี่น้อง บางคนนะฟังภาษาอีสานอาจจะบ่เข้าใจเด้อพี่น้องเด้อ ต้องขออนุญาตบาดคำหลายๆ ว่าลุงพรก็ เว้าไทยบ่แข็งแรงพี่น้อง <laughs> พี่น้องทั้งภาคกลางภาคใต้ ทั้งภาคเหนือ ก็ให้เข้าใจตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ หากจะฟังบ่เข้าใจก็ฮู้ว่ามื้อนี้เกี่ยวข้าว มากู้ข้าวครับผมเช้านี่ ก็อวยพรให้ อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนนั่นแหละครับผม ง่วงงาม เหลืออยู่สองสามงานนี่ละพี่น้องเหลือพวกเขาล่มครับผม บ่แล้วง่ายดอกคือเขาล่มมาเกี่ยวเขาล่มซอยกันเด้อ <laughs> กำลังอ้วนกำลังพี่หญ้าหลาย แสงอาทิตย์สะท้อนจักน้อยพี่น้องเพราะว่าช่วงตะเวนขึ้นพอดีครับผม จะเศร้า นำบรรยากาศเศร้าๆมาฝากพี่ฝากน้อง เห็นบ่พุ่นพูน หน้าเพิ่นแต่ละทง เหลืองขับจีบเลยพี่น้อง นี่หน้าลุงพ่อลงไปนี่ล่ะเหลืออยู่สองสามสองงาน นี่ก็ เขาเหลืองเต็มทงเต็มท่าละพี่น้อง ครับผมชิมนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้พามากู้เขาครับผม สุดท้ายปลายมือผมมีอย่างหลาย พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีกินแซ่บสุขุสุขคนนั่นแหละครับ ขอบคุณหลายๆที่เขามาติดตาม ขอบคุณหลายๆที่เขามาเป็นหมู่เป็นพวกลุงพร อยู่ดีมีแห้งถือหวยรวยเบอร์กันสุขคนครับผม อยู่ดีมีแห้ง พอกันไหมคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ